เปิดคลิปสิ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ทุกคนอยู่กับพี่โมแล้วก็พี่ซันนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่น Metal Royale ให้ทุกคนดูกัน เย้ ได้แล้ว
โอเคครับผมกราบสวัสดีทุกคนอีกหนึ่งรอบนะครับที่ต้อนรับทุกคนครับผมเข้าสู่เกม PUBG Mobile วันนี้ครับผมเราอยู่กับโหมดที่มีชื่อว่าอะไรครับ
Metal Royale โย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 
สำเนียงอะไร ครับผมนะ Battle Royale ครับผมนะเป็นโหมดที่เราต้องลงไปแล้วก็ทำการเรียกได้ว่าฟาร์มของให้ได้เยอะที่สุดครับผมนะโดยมันจะมีมูลค่าครับผมนะให้เราดูให้เรามูลค่าเท่าไหร่ครับผมนะแล้วก็เอาของครับผมนะสามารถเอาของที่เราฟาร์มมาเนี่ยมาขายในตลาดมืดได้เมื่อผมนี่เลยนะอันนี้รู้ใช่ไหม
ดูครับ
แล้วผมนะเราก็สามารถขายได้ว่าเฮ้ยเรามีอะไรมาบ้างเราก็ขายครับผมนะแล้วเราก็จะได้เป็นเงินเพื่อที่จะไปซื้อของที่เราต้องการนะครับคุณผู้ชมครับอย่างเช่นเราอยากซื้อเป็นอาวุธแบบที่มันติดตั้งด่วนก็จะมี M4 ครับผมนะก็นี่ครับผมนะ 24,000M นะแทนบาทแล้วกันเนาะ 24,400 บาทได้ 24,000 บาทที่สมมุติแทนบาทไปนะครับแล้วก็จะมี AK เนี่ยพร้อมของแต่งเรียบร้อยนะคุณผู้ชมนะครับก็จะมีกงมีกล่องครับผมนะมี skin ปืนมีอะไรเยอะแยะมากมายคุณผู้ชมก็มาลองดูได้ครับผมนะเดี๋ยววันนี้ผมนะเราจะมาเล่นโหมดนี้ครับผมนะแต่เล่นธรรมดามันจะไม่สนุกคุณผู้ชมครับมีบทลงโทษนะครับผมนะโดยคนที่ได้มูลค่าน้อยสุดเนี่ยจะโดนลงโทษนั่นก็คือหยิบขึ้นมาเลยบีครับผมเอา นี่เลยครับผมนะคุณผู้ชมครับใครที่ได้มูลค่าน้อยสุดต้องโดนทาแป้งหน้าขาวหลังเล่นเกมครับผมนะแข่งจบครับผมนะโดนครับผมนะถ้าเกิดว่ามันไม่มีบทลงโทษอ่ะมันจะไม่สนุกคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นใครมูลค่าน้อยสุดจะโดนนะครับเราสามารถเอาอะไรเข้าไปก็ได้อันนี้แล้วแต่เลยโอเคไหม
โอเค
ก่อนอื่นครับผมนะสำหรับใครที่ยังไม่มีเกม PUBG Mobile ครับผมนะสามารถดาวน์โหลดเกมได้ครับผมนะตรงลิงก์ตรงลิงก์ <laughs> อะไรตรงลิงก์
ตรงลิงก์
ตรงลิงก์ด้านล่างครับผมนะแล้วก็ปักหมุดตรงคอมเมนต์บนสุดเลยนะครับอย่าลืมไปโหลดครับผมนะเพราะว่าตอนนี้ไฟล์เล็กลงเยอะมากโทรศัพท์ใครความจุน้อยๆครับผมนะตอนนี้สามารถโหลดมาเล่นได้ครับผมนะไปลองกันคุณผู้ชมครับไปลองมาโหลดเล่นกันนะครับมาก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูกัน เขาเอาอะไรไปบ้างครับบีเอาอะไรไปบ้างอะ เอาไปเยอะไหมเดี๋ยวกดเริ่มเลยนะโอเคไหมมา
โอเค
คุณยังไม่ใส่เครื่องมือแพทย์ไม่นะ แนะนำให้ใส่อะโอเคเดี๋ยวใส่ก่อนเขาใส่เป็น M4 แล้วก็เอาเลือดไปเอาเลือดไปอะแล้วกันเอากระเป๋าเขาเอากระเป๋าสามไปนะจะได้เก็บของเยอะๆ เอาไปเยอะๆเลยเอากระเป๋าไปเยอะๆเลย ต่อไป กระสุน โอเคครับทุกคนเราก็สามารถเลือกของที่เราอยากใส่ได้นะครับแบนเดดเนี่ยหมวก2เนี่ยคุณผู้ชมก็สามารถเลือกเข้าไปได้ครับ บีโอเคไหมพร้อมกันแล้วครับผมนะสำหรับ Metro Royale ครับ มาเริ่มครับผมครึ่งชั่วโมงครับในการฟาร์มนะฮะ มีให้ครึ่งชั่วโมงครับผมเพราะฉะนั้นต้องรีบครับผมนะ
เราต้องรีบ
เราก็สามารถฟาร์มปืนฟาร์มกระสุนอะไรได้นะครับแล้วก็ไปขายได้นะ มา
ฟาร์มใกล้ๆก่อน
เราจะแยกไหมหรือว่าเราจะไปด้วยกัน
ไปด้วยกันเพราะมีคนแล้วก็มีบอทผสม
อย่าลืมนะมันจะมีคนด้วยนะ ใช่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 
เฮ้ยเพื่อนยิงใคร
เฮ้ยเดี๋ยว
<gasps>
บีมีมูลค่าเท่าไหร่ตอนเริ่มอ่ะ
เนี่ยไม่รู้เลย
มีเท่าไหร่
อุ้ยทำไมของบีเริ่มมา60,000เลยที่โกงอ่ะ ตัวมันไม่ใช่แล้ว
เขาเล่นก่อนไงเขาเล่นก่อนเขาเล่นเปรียบไงบี
อ่าฮะตัว
ไม่มีในข้อตกลงนะไม่มีใครบอกว่า
ไม่สิแบบนี้มันก็ขี้โกงบีก็ต้องไป
ไม่เกี่ยวดิแล้วบีไม่ได้พูดเรื่องนี้นี่
หักล้างนี่อะ
บีไม่ได้พูดเรื่องนี้ตั้งแต่แรกนี่เขาเรียกว่า
อ้าว
auto win ว่ะคุณผู้ชม นี่สบาย
ไม่ได้บี้หักออก
ได แบบนี้แหละได้ โอเคครับผมนะเพื่อความเท่าเทียมนะครับผมนะตอนนี้ผมมีเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นทางด้านของมูลค่าของเนี่ยอยู่ที่ 8,300 เท่ากัน นะผมนะโดยเราจะเอาแค่กระเป๋าหนึ่งกับทางด้านของปืนไอ้ตัวนี้ไปเนาะ
ใช่
โอเคเราจะได้แบบเท่ากันนะฟาร์มว่ะฟาร์มว่ะแล้วถ้าเราเจอคนเราทำไงวะเนี่ย
เอ้ ย น็อก
โอ้โหเรียบร้อย โอเคถ้าเจอคนถ้าตายก็แพ้มันมีคนข้างในจริงด้วยบี
ชนะ ไม่ใช่หรอ
ใช่ ใช่ มาดิรู้จักมวยหยงชุนนะเปล่ารู้จักมวยหยงชุนนะเปล่า
เอ้ยบีกับหนู
กับเขาก็เหมือนกัน บีเขาจะตายบีเขาจะตาย สวยนี่ปืน บีช่วยด้วยเชี่ยตาย ไม่ตายว่ะ
ที่รักหนูจะตายที่รักจ้า
เขาพันยาแป๊บ เขาพันยาแป๊บ
ไม่มีปืนเลย อย่าเพิ่งมานะ
เอาว่ะเอาว่ะมูลค่าเขาไป10,000แล้วนะ
39,000
เฮ้ยใช่หรอ
ใช่
โกงอ่ะ 39,000 ได้ไงอ่ะ
ก็หนูเก็บของเนี่ย บีช่วยหนูด้วยดิมันจะตามหนูแล้วเนี่ยหนูไม่มีปืนเลย
โอ้เพื่อนยิงเก็บยับเลย
ที่รัก
ยิงเขาได้เปรียบ
บีได้เหรอบีได้เท่าไหร่
เขาได้10,000อยู่เลยเนี่ย
โอ้โหมีแค่เป็นเด็ด
ที่เราไปเปิดกล่องมาเหรอ
ใช่หนูเปิดกล่องรัวๆเนี่ยบีเจอกล่องบีเปิดเลยบีเปิด
โอ้ยมันได้อะไรวะทำไม 39,000 เลยวะ โอ้ อะไรผมจะแพ้ตั้งแต่เริ่มเลยเนี่ยใจเย็นดิ
49,000ละจ้า49,000 ละจ้า
เฮ้ย
เอาจ้า51,000จ้าไปแล
โอ้ตายตายตายอย่างนี้ตายไปแล้วครับไม่อยู่แล้วมีได้อะไรบ้างอะ
้ ว
มีเปิดกระเป๋าหน่อย
นี่
โอ้มีได้ของเพียบมีไปเปิดกล่องมามีโกง เขาสั่งไปยิงคนให้
บีหนู ขอกระสุนหน่อยได้ไหม
ไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้
ที่รักหนูไม่มีกระสุนเลยนะ
ไม่ให้ไม่ให้อย่ามายุ่งกับไปคนละทางเลยนะ
เอา
อย่ามายุ่งกับเขาอย่ามายุ่งกับเขา
บีหนูไปด้วย
อย่ามายุ่งกับเขาเดี๋ยวเขาแพ้ไม่เอาถ้าตายก็มันจะจบแค่นั้นนะมูลค่า
ใช่ถ้าตายก็จบแค่นั้นได้แค่51,000เอง
โอ้โหแค่51,000 16,000กูยังไม่พูดเลยสักคำเลยเนี่ย
เพื่อนเปิด
ขอแบบปั้งทีเดียวแบบ60,000ได้ปะเกทับไปหน่อยดิ โอ้โหคอมเพลนมาทำไมวะเนี่ย
โอ้ย
แล้วถ้าเราใช้ของมูลค่ามันลดนะบีรู้ป่ะ
อืม
ถ้าแบบเราใช้เลือดใช้อะไรอย่างเงี้ยมูลค่าจะลดเว้ย ก็จบ แต่ไม่เป็นไรครับมีอะไรโอ้โหตั้ง20กว่านาทีผมเจอกล่องบ่อยมากเว้ยคุณผู้ชมครับแต่แบบมูลค่าที่ผมได้มันโคตรน้อยมีคน เอาว่ะ30,000ว่ะ
เอาวะ60,000วะ
ครึ่ง ครึ่งครึ่งอะครับผู้ชม ผมมาโดนรังแกว่ะ
ถ้ามีลูกกระสุนหนูก็จะไปยิงกับเพื่อนเดี๋ยวนะเพื่อนเอ้ยเราไม่มีเออ
เพื่อนจริงเหรอ
หนูไม่มีลูกกระสุนเลยสักนัดก็ไม่มี
หน้าเขามีคนป่ะบีถ้าเขาฆ่าคนได้แล้วเขาเก็บของคนนี้มูลค่าเขาต้องเพิ่มเยอะแน่ๆเลยวะ
ใช่ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นเขาจะวิ่งไปใส่มันเลยวะ
เชิญใส่เลยจ้า
โอ้ ยิงกันนัวมากคุณผู้ชมครับ
กระเป๋าเต็มนะ
31,000 31,000เฮ้ยมันเงียบแล้วว่ะ
เก็บไว้ก่อน
เขามาปุ๊บเงียบปั๊บเลยอ่ะ เฮ้ยมีเสียงแล้วบี โหนี่มันต้องมีเพื่อนเล่นเนาะถึงจะสนุกแล้วแข่งกันอย่างนี้เนาะ
ใช่
ถ้าเล่นกับเพื่อนแบบแข่งกันอะไรเงี้ยคุณผู้ชมสนุกมากครับ เล่นกับแฟนอย่างนี้เนาะ อุ้ยบีมันเยอะมากบี
บีบีก็บีเหอะบีตอนนี้ก็ไม่มีอะไรเลยนี่
บีเอาใหม่บีเอาใหม่
ทำไม
เล่นใหม่ บีเล่นใหม่ได้ไหม
แค่ไหนก็แค่นั้นนะคะคุณค่ะโบ
บีเล่นใหม่ได้ไหม
ไม่ได้ เอ้าก็บีบอกว่าถ้าตายแล้วก็ตายเลยไงบีบอก
บีเล่นใหม่ได้ไหม
ไม่ได้
บี
ได้เท่าไหร่ ไหนดูซิ ไหนดู
บีเล่นใหม่ได้ไหม
ได้เท่าไหร่นะ
บีเล่นใหม่ได้ไหม
แค่นี้หนูก็ชนะแล้วมาบทลงโทษอุ้ยง่ายจังวะ ง่ายวะ
เขาได้31,000อ่ะ
หนูได้60,000
บีแล้วไม่น่าห้าวเลยรู้เลยแม่งมาโคตรเยอะเลย
มา เราได้ข้อสรุปแล้ว ก็หนู60,000ให้มันรู้ซะบ้าง นะให้มันรู้ซะบ้างว่าใครเป็นใครนะ
ทำไมบีเล่นเองบีโปรปะเนี่ย เอามันคาน
โอ้อะไรเนี่ยหนูกดคานค้างไว้เนี่ย
เขาขอทายเองได้ไหม
เอาออกเดี๋ยวเปื้อน ให้ทุกคนเห็นชัดๆ ครับไอพี่ไว้เหรอครับ ยิ้มสวยๆ ท้าคนอื่นแต่ตัวเองโดนเองนี่คืออะไรครับ
เขาขอแก้มืออีกตาหนึ่ง ได้ไหม ได้ไหม
ก็มาดิเขา
มาแต่ปกติมันจะมีคนไม่ใช่เหรอตรงเนี้ย
ใช่ปกติมันจะมีคนวิ่งไล่เรา
เกมแรกมันมีคนใช่ไหม เออ
มาเก็บของเก็บของกันเลย
เกมนี้ไม่มีเพราะว่ามันเห็นใจหรือเปล่า มันเห็นใจที่เราไม่มีอะไรเลยหรือเปล่า มาครับถ้าเกมนี้จบก็คือจบแล้วนะคุณผู้ชมครับจะไม่มีการมีต่อใดทั้งสิ้นนะครับผมแพ้คือแพ้แล้วนะผมก็จะยอมรับชะตากรรมที่ผมหน้าขาวแล้วกัน นะครับ มา
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มีเวลา30 นาทีนะครับ ต้องเก็บได้เยอะสุด
เราต้องฆ่าคนให้ได้ก่อนใช่ไหมบีเรา
เราต้องฆ่าคนเหรอ
เอ้าไม่งั้นเราจะมีกระสุนได้ไงมันไม่ค่อย drop นะ
ชิบหายแล้ว
ถ้าไปเมือง ใหญ่ๆอะจะได้
เราจะเอาอะไรไปฆ่าเขาวะ
<laughs> หมัดเนี่ย
โอ้โหตายพอดีมีคนหน้าเขาเนี่ยมีคนบีน่าจะบอทน่าจะบอท
รัก
โอ้โหมาถึงมันโดดมาดิรู้จักมวยหยงชุนหรือเปล่ารู้จักมวยหยงชุนหรือเปล่า
บีออกไม่ได
หยงชุน้หยงชุนแป๊บนึงมันบั๊กที่รักไม่ได้ต้องวิ่งกดวิ่งเหมือนที่เขาเคยบั๊ก มันทำไมกระโดดได้วะตัวเนี้ย สวยอะไร
ออกไม่ได้เลย
มันบั๊กเหรอเดี๋ยวครับพี่ให้แป๊บนึง ได้มาหนึ่งคิวแล้วคือถ้าเรากลัวแบบถ้าเพื่อนเราตายแล้วเนี่ยให้รีบกลับเนาะ
ใช
ถ้าเกิดว่าเพื่อนตายเนี่ยผมมองว่าเราต้องรีบกลับเว้ยแบบต้องรีบกลับไปจุดที่แบบเป็นประตูอ่ะให้เราเก็บของไม่งั้นของเราจะสูญครับ
่
ไม่งั้นเราจะไม่เหลืออะไรเลยนะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นก็ถ้าเพื่อนแบบตายหรือว่า ถ้าเล่นกับเพื่อนหรือว่าเล่นกับแฟนแต่แฟนตายเราต้องรีบหนีเลยนะคุณผู้ชมถ้าเราตายเราจะไม่ได้ของนะ เราแบบถ้ามากดรอบหน้าเราจะไม่มีอะไรเลยนะครับ
แบบพี่โมเป็นต้น
เพราะจะ <laughs> มันจะไม่ได้อะไรเลยนะครับคุณผู้ชม มา
<laughs> ท้องร้อง
ท้องร้องหิวข้าว <laughs> นี่อัดตอนเที่ยงนะ
เงา เงาเงา
หิวข้าวอ่ะดีจัง อุ้ยโอ้โห คนเลยบีมันเปิดละ มันเปิดเราแล้วว่ะ พี่รักมันอยู่ข้างบนเลย บีอย่าไปไกล ยึดแค่ตายเหรอ
ตายแล้วครับ
โอ้ยยึดแค่ชุดเดียวหายเลยว่ะคุณผู้ชม บีมีอีกบีมีอีกบีมีอีก กำแพงกำแพง
กำแพงหน้าหนูปะ
ใช่ซ้ายนะ เอ๊ะ สวย อยู่ในบ้านนะอยู่ในบ้านนะ อุ้ยโอ้โหคนดูเต็มๆเลย
เฮ้ย อุ้ยระเบิด อยู่ตรงไหนที่รัก
อยู่กำแพงเนี่ยซักหลังทางขวามือเนี่ย
ตั้งหลัก หนูยังหาไม่เจอนะอ่ะเจอละ
ได้ยินแค่เสียงอะ
อยู่ทิศ W ที่รัก
อุ้ยท้องร้องรัวๆเลย เดี๋ยวกินน้ำก่อนนะ เฮ้ยบีระเบิด
อุ้ย
อุ้ย อย่างช่ำอุ้ยมันยิงแล้ว
แป๊บนึงนะหนูปั๊มเลือดอยู่
โอเคโอเค
มันอยู่ข้างในอ่ะมันชุดสีฟ้าฟ้าน้ำเงินน้ำเงินอ่ะ
กับเขาเลย
ใช่ แป๊บนึงนะจ๊ะ
จ้า
ตายไป ดึงๆเลยนะจ๊ะ
บีมันมา
Nope. หนูยิงไม่โดน
โอ้คมจังวะ
โอ้โหที่รักโอ้โห
โหบีได้เท่าไหร่อ่ะ
ดูดิตายเลย
สวย โอ้ของมันจากฟู เก็บครับ อุ้ยบีเราได้ของมาด้วยนะ
อืม
ของเขายังฟูเลยบี
ไม่ได้เล่น
อุ้ยบีมันเลย เขาได้เป็นแสนเลย
Nope.
ผมต้องถอยวะ ถอยวะ ผมต้องออกก่อนวะไปทุกคนผมต้องไปนี่แล้ววะ ผมต้องเอาของไปประตูแล้ววะผมต้องไปประตูแล้วตรงเนี้ยที่ไปก่อนครับก่อนที่ผมจะตาย ก่อนที่ผมจะไม่ได้อะไรเลยคุณผู้ชมก็จะประมาณนี้แหละคร่าวๆสำหรับระบบเกมในโหมดนี้นะครับ ให้เราไปฟาร์มแล้วก็เอาของกลับมาจุดนะครับภายในเวลา30นาที นะครับซึ่งผมแนะนำถ้าเกิดว่า
เฮ้ย
ไม่ใช่แนะนำหรอกทุกคนอะไร
มันไม่คนเลย
โอ้โหตกใจหมดกลับครับผม จะครับผม สวยงาม สวย นี่ครับแล้วผมก็จะได้ของกลับบีดูโคตรเยอะ เราได้ของกลับโคตรเยอะแล้วก็ของไปขายทีเนี้ย ครับผมแล้วผมก็เอาของที่ผมได้มาเมื่อกี้ไปขายได้เว้ยคุณผู้ชม นะครับเพื่อแบบเอาเงินไปลงทุนเรียกได้ว่าลงทุนไหม
ไม่
อ้าวไม่เหรอ นี่ครับขายได้50,000บี ของที่ไม่จำเป็นอ่ะได้ตังค์มา100,000แล้ว นะครับเราเอาแบบเอาเงินแสนเนี่ยไปซื้อปืนซื้ออะไรได้คุณผู้ชมเนี่ยพวก M4 พวกกล่องสุ่มอะไรเงี้ยดูดิมีเกาะมีชุดด้วย
ตึกเกาะ
ดูดิ คือเยอะเว้ยคุณผู้ชมครับผมนะคุณผู้ชมอยากได้อะไรแบบคุณผู้ชมก็มาซื้อเอาได้เลยนะ ผมแนะนำครับถ้าแบบไปไม่ต้องแข่งกันแนะนำให้ไปกับเพื่อนเนาะ แนะนำให้ไปด้วยกันคุณผู้ชมครับแนะนำให้ไปด้วยกันโอเคครับผมนะก่อนจากกันเดี๋ยวเราทิ้งท้ายกันนะฮะคุณผู้ชมครับด้วยการลงโทษผมจะให้พี่โมทำโทษตัวเองแล้วกันเดี๋ยวจะหาว่าผมรังแกผู้หญิงทั้งที่ผมก็โดนอย่างนี้นะครับผมนะมาที่รัก กฎคือกฎกติกาคือกติกา บีอยากได้เท่าไหร่บีจัดไปเลยแล้วพอปิดคลิปกับเขาจบเลยจริง
เสร็จแล้ว ก็มีบอกให้หนูทำโทษตัวเอง
แค่เนี้ยมึงดูด้วย
นี่ไง ก็เต็มแก้มเลย
อย่างนี้ไม่เรียกเต็มหน้าเหรอครับ
ไม่เต็ม
โอ้โหดูทุกคนดูดิ นะครับก็โอเคไม่เป็นไรครับประมาณนี้แหละคุณผู้ชมครับผมเดี๋ยวผมต้องไปล้างหน้าออกไปกินข้าวด้วยเนี่ยท้องร้องไม่พักเลยอ่ะบีลาเขาดูหน่อยบีไปละ
<laughs> เอาไว้พบกันใหม่นะคะทุกคน อย่าลืมไปโหลดมาเล่นนะคะ
ครับ
PUBG Mobile ไฟล์เล็กนิดเดีย
เย่เย่เย่นิดเดียวนิดเดียวครับผมเจอกันครับ
ว
เฮ้ยรู้สึกแบบไม่ยุติธรรมเจอกันคุณผู้ชมครับคลิปหน้าสวัสดีครับ